มากิน KFC กันนะครับ แต่ลูกบางยามละหมาดนะครับนั่งหลับครับเดี๋ยวเราจะปล่อยเซอร์นะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคครับเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าปะ ปะกลับกันดีกว่าครับกลับกันดีกว่า หลับจริงด้วย มึงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว เฮ้ยตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นยังวะ เหมือนจะขยับ เหมือนจะขยับแล้วทุกคนเหมือนจะขยับแล้วขยับยังวะ ให้ทีมสกิดรามี่ให้ตื่นนะ สกิดสกิด โอ้ยดู reaction เฮ้ยไม่ตื่นไหมอีกทีอีกทีอีกที เฮ้ยเฮ้ยงง งงงงง งงงงงง งงงง เฮ้ยโอ้โหมึงเกือบโดนทิ้งใน KFC แล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้ โอเคโอเค โอเคครับถือว่าเรียกน้ำตาได้สำเร็จหรือเปล่าเช็คก่อนน้ำตาไหลไหม อ๋อไม่ไหลโอเคครับผมสภาพนี้ง่วงนอนครับผมโอเคเดี๋ยวพากลับไปส่งเข้าที่นอนก่อนครับโอเครู้เรื่องเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม